ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 16 เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 31 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้า จะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 27 ข้อ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ซึ่งข้าพระเจ้าจะเสาะแสวงหาเสมอ คือที่ข้าพระเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า ตลอดวันเวลาชั่วชีวิตของข้าพระเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระเจ้า และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดู อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้ามาพบเราในความงดงามของยามเช้า ลูกเอ๋ย เราเฝ้ารอที่จะพบเจ้าอย่างกระตือรือร้น และเราได้ใส่ความปรารถนาที่อยากจะรู้จักเราไว้ในใจของเจ้าด้วย เมื่อเจ้าเข้ามาใช้เวลาด้วยกันกับเรา เราก็จะเสริมเรี่ยวแรงของเจ้าใหม่ และให้เจ้าอิ่มเอมไปด้วยสันติสุข หลายคนเลือกที่จะนอนต่อหรือเปิดข่าวฟังอย่างเร่งรีบในตอนเช้า แต่เจ้าได้เลือกในสิ่งที่ดียิ่งกว่า นั้นคือการเข้ามาใช้เวลาด้วยกันกับเรา ผู้เป็นผู้สร้างจักรวาลนี้ เมื่อเจ้าตอบสนองเสียงเรียกแห่งความรักของเรา ด้วยการแสวงหาพักของเรา ทั้งเราและเจ้าก็จะได้รับความสุขอันล้ำค่าลึกเกินความเข้าใจของเจ้า ลูกเอ๋ย เราไม่ใช่พระเจ้าผู้เข้มงวดที่คอยขัดขวางความสุขของเจ้า เราดีใจเมื่อเจ้าชื่นบานในสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ จงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้เถิด แล้วความสว่างของเราซึ่งดำรงอยู่ในเจ้าจะส่องสว่างยิ่งขึ้นวันต่อวัน อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
พระเยซูดำรงทุกวันในชีวิตเป็นธงชัยเหนือความละอายเดินในทางสว่างกับพระคริสต์ประกาศให้ทุกคนเห็นชัยชนะในพระเยซู ทุกวันในชีวิตเป็นธงชัยเหนือความละอายเดินในทางสว่างกับพระคริสต์ประกาศให้ทุกคนเห็นชัยชนะ ชัยชนะของพระเยซู ชัยชนะของพระเยซู ประกาศให้ทุกคนเห็นชัยชนะ พระเยซูดำรงทุกวันในชีวิตเป็นธงชัยเหนือความละอายเดินในทางสว่างกับพระคริสต์ประกาศให้ทุกคนเห็นชัยชนะ